เนี่ยที่บังเอียดตีปลาช่อนมา
เดี๋ยว อ่ะ
ตัวเนี้ยบังเอียดว่าใหญ่สุดในที่บังเอียดเคยเห็นนะ โอ้โห
Sorry ass DJ.
รถใครไม่ครบ
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนตีเบ็ด วันนี้บังเอียดก็เลือกไม่ถูกนะครับคือ น้องๆก็งงกันนะว่าบังเอียดใช้รอกกับคันอะไร ก็ ไม่อยากจะพูดนะทุกคนเอาไม่หมดเลยเอามาพี่เจเอาไม่หมด อันนู้นไม่เอาเลยนะอันนี้เราเปลี่ยนกันใหม่แล้วบังเอียดไม่เล่นแล้วชิมาโน่อะ มันมีเสียงบังเอียดไม่ชอบมัน บังเอียดเปลี่ยนมาเล่นตัวนี้แล้วทุกคนดู ตัวนี้อะไรนะพี่เจ
ไดว่าทาทูล่าครับ
แต่ว่าคาทูล่า ราคาเท่าไหร่นะ190
อ่ะ ร้อยเดียวเอง
บอกเมีย100วันนี้ทุกคนมาดูว่าบังเอียดจะเล่นอันไหนแต่ว่าบังเอียดไม่เล่นหรอกอันนี้มันมุนขวา ตั้งไว้ตั้ง มันมุนขวาบังเอียดไม่เชื่อแต่ไม่ถนัด
บังอย่าตั้งบังต้องโยน
นี่ทุกคนบังเอียดก็จะเลือก2ตัวนี้นะ น้องๆก็งงกันนะว่ามันคล้ายๆกันเลยนะดอกนี้แต่ว่ามันคนละอันกันนะว่าเห็นในคลิปบังเอียดเล่นแต่อันเดิมเล่นแต่อันเดิม แต่มันคนละอันกันวันนี้บังเอียดจะใช้ตัวนี้เพราะตัวนี้มันแพงไงบังเอียดไม่อยากใช้เดี๋ยวมันพัง นี่ก็เลยใช้ของถูกทุกคนเหมือนเดิมตัวนี้บังเอียดชอบมากเดี๋ยวเราไปตีกันกับเหยื่อตัวนี้เรามาทดสอบเหยื่อตัวนี้ ทุกคน ทีมานมาแล้ว โอ้โหเราเจอทีมานแล้วทุกคนเนี่ย เราจะใช้เหยื่อตัวนี้นะในการลองวันนี้แล้วมาเจอหมายข้างทางนะเดี๋ยวเรามาตีดูแต่ว่าตอนนี้เจ้าภาพเจ้าถิ่นมา เอาไงเดียพี่เจ
ไม่เบลอ
เคยเจอใช่ไหมตัวนี้
เคยเจอ
ประจำ ไอ้มันมาก็ไม่เราไม่กลัว3คนมัน2ตัวโอเคทุกคนกดไลค์ตามรับชมไป
เออ
มัน3ตัวเราลง โอเคทุกคน ไปลุยกันเลย เราไม่เจอเจ้าของบ้านนะถ้าเราเจอเจ้าของบ้านเราได้คุยกับเจ้าของบ้าน คุยกันแล้วเหรอ เขากลัวแดดกันนะทุกคนเราอย่าไปกลัวแดด เราคนจริงเราต้องสู้แดดทุกคน มา เขากลัวแดดเราสู้แดดมาตา มาทุกคนเราอย่าไปตีกับเพื่อน เราต้องเดินแยกมา แล้วเราจะได้ปลา เนี่ยทุกคนบังเอียดเดินมานะ มาเทสเหยื่อนะ เหยื่อตัวใหม่ เนี่ย เราต้องมาที่ไม่มีคนไง เราจะได้ทุกคน เราต้องมาตีที่คนไม่ตี ถ้าเราตีที่คนตีแล้ว มันจะไม่กัดนะทุกคนเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย มาทุกคน มาขึ้นมาพิม ปั๊บ นี่คน เงียดมาที่คนไม่ตี เรามาเดินแต่นี้เลย เนี่ยทุกคน เดินที่เสี่ยงๆหน่อย เนี่ย เนี่ยทุกคนแล้วเราก็จะตก เนี่ยมันก็ลำบากหน่อยนะ โอเคทุกคน นี่ หมายสวยนะทุกคน แต่ไม่รู้จะกัดไหมเที่ยงๆแบบนี้ ผ่าเที่ยงเลยนะเราเล่นกันผ่าเที่ยงเลยนะ โอ้ยโอ้ย มาทุกคน โอ้โหเราไปตรงนู้นดีกว่า ตรงนู้นเห็นว่ามีโอกาสนะ มีโอกาส ที่จะกัดกว่านะ แต่ว่ามีรอยคนเดินมานะ มีรอยคนเดินมาตีนะ เห็นว่ามีคนมาตีเยอะแหละ แต่เหยื่อเราเป็นเหยื่อใหม่ไงทุกคน เราก็เลยมั่นใจ ว่ามันจะกัดเหยื่อของเรา ไม้สวยเลยวะ บอกเลย ครับ ไม้สวยมาก น่าจะกัดนะทุกคน เราต้องหาเหลี่ยมตีให้ดี เดินรอบบ่อไปเลย น่ากัดนะทุกคน แต่มันร้อนมาก ลมก็แรงด้วยนะ โอ้โหลมแรงมากทุกคน เราจะตียังไงดีอะ ลมแรงแรง หาเหลี่ยมก่อนหาเหลี่ยมก่อน เราต้องลากสัก10 ไม้อะ ให้มัน ลากจนกว่ามันจะรำคาญนะทุกคน ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เงียบกิ๊บ เห็นว่าฝั่งนู้นน่าจะมีกว่านะ น่ามีนะปลาช่อน แต่ว่าอากาศเที่ยงๆแบบนี้ มันพูดยาก มันร้อนนะทุกคน โอ้โห อิสราเอลเลยทุกคนไปฝั่งนู้นเราต้องไล่เราต้องไล่เราต้องสังเกตหมายให้ดีนะ เราต้องหาให้เจอ ถ้าเราวางเหลี่ยมได้อะ เราก็จะมีโอกาส อ่านเกมเนี่ยใช่การอ่านเกมนี่ ปั๊บดูทุกคนมังเงตี ไม่น่าพลาดนะทุกคน เนี่ย ลากมาแบบ action ออกดีมาก โอ้โหถ้ามีกัดแล้ว โดนแล้วทุกคน ดูทุกคน ติดอะไรไม่ติดดูมันติด เนี่ย โอเคไปต่อ ที่ต่อที่ต่อเนี่ยร่องนี้มันเห็นคิดว่า น่าจะมีตัว เนี่ยลองอย่าคิดนะ ไม่มีนะทุกคน โอ้โหเป็นไปไม่ได้ เรื่องอื่นนะไม่รู้แต่ที่รู้ๆอะ โอ้โหขนดอกไม้เต็มเลยเต็มขาเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้แล้วอุ้ยไซย่อย อุ้ย อุ้ยคุณเถื่อนโหดอ่ะ อุ้ยไซโลไหมคุณเถื่อน อุ้ยไซโล อุ้ยยังโหด2 โล ออกมาดูดิ ออกมาดูดิ โอ้โหจัด คุณเตือนจัดใช้2 รูเลยทุกคน ไม่เป็นไรแหละ โอ้โหคุณเตือน จัดใช้2 รูแล้ว ไหนเราลองดูบ้าง ตีเข้าไปในรูนั้นนะคุณเตือนนะ สุดยอดไปเลย คุณเตือนจัดใช้2 รูเลยทุกคน <laughs> โหจัด ใหญ่มาก เราตีเรื่อยๆตีเรื่อยๆ โหจัดอะทุกคนใช้ใหญ่มาก เราต้องตีเราจัดเราต้องไล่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 ตาม โน่เขาพามาโชว์แล้วโน่เขาพามาโชว์แล้ว ของจริงอ่ะใช้ใหญ่อ่ะ น้องอาม กี่โลอ่ะ โหดเกิน ทำไมมันไม่กัดของพี่เจอ่ะ ทำไมมันไม่กัดของพี่เจอ่ะ อุ้ย โอ้ใหญ่มากอ่ะทุกคน โอ้โหเท่เท่เดี๋ยวได้ถ่ายรูปเดี๋ยวได้ถ่ายรูป ทุกคนเราเก็บแต้มก่อนเราเก็บแต้มก่อน ใช้เยอะทุกคน สุดจัดอ่ะทุกคน เราต้องล่อให้ได้นะ คุณเตือนจัดเต็มมาแล้วทุกคน ได้ช็อตแล้วด้วย มีแต่เราแล้วทีนี้ โคตรใหญ่อะทุกคน ใหญ่สุดที่เมธเคยเห็นมาเลยอะ ใหญ่จริงอะเหยื่อต้นใช้ดีอะทุกคน โอ้โหเงี้ยลองตีเข้าป่าดู โหดจัดอะ โอ้สุดจริงสุดจริง สุดยอดไปเลย เหยื่อของน้องอาร์มใจดีเนาะ น้องพี่เจเนาะ เหยื่อใช้ดีเหยื่อใช้ดี เล็กอร่อยมาน้ำบาน ตรงนี้ก็น่าจะกัดเอางี้ว่า โหดเกินทุกคน ปลาใหญ่อะมันแอบอยู่ใต้ไม้ทุกคน แต่ว่าร้อนมาก สุดยอดเลยดำปื้ดเลยทุกคน ชิบหายแล้ว ติดแล้วทุกคน สุดสุด โอ้เหยื่อวิ่งโคตรดีฮะตัวนั้น โหดโหดหนักตัวใหญ่หนัก เนี่ยตรงนี้ที่บังเอียดยืนนี่น่าจะมี แต่บังเอียดทำไม้แตกแล้วไง โอ้นี่ทุกคน นี่คนนี่ นี่คน นี่มันตาม นี่มันตามมาถึงนี่เลยทุกคนดู ดูนะ สุดจริงอ่ะ บอกเลย เนี่ยน่าจะตีเข้ามาในนี้แล้วลากออก น่าจะกัดเหมือนกันว่า โอเคทุกคนไปดูปลาของน้องอาร์มดีกว่าไป โหดเกิน เนี่ยที่มึงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
ตีปลาช่อนมา ตัวเนี้ยมึงเห็นว่าใหญ่สุดในที่มึงเคยเห็นนะ โอ้โห ลากมาได้ไงวะเมื่อกี้ว่าในป่าเลยเนาะ
นึกว่าตัวเล็กมั้งเนอะ
อู้คุณดู
บังเทียบกับหน้านี่
บางเทียบหน้าเลย
เดี๋ยวทุกคน
โคตรใหญ่
โคตรใหญ่
โคตรใหญ่บาง
ใหญ่จริงทุกคนดู
ไม่ใช่หัวมันโตมากนะ
ไม่นี่ตัวใหญ่นี่คือไซส์นี้เท่าพี2
เออ
โลได้เห็นป่ะ
หัวอยู่มันงูจงอางเห
ใช่
ดูทุกคน
รอวะ
ดูมือเอาหัวคอดูขาดูขา
กับขาคนนะ
ทุกคน นี่คนนึงเกือบเท่าขามึงเห็นทุกคนใหญ่มากเลยทุกคนโอ้โห
แต่เล็กกว่าไข่ผมหน่อยครับ
เอาหน้าปกหน้าปก
เหี้ย
เขาถือยังไงวะ
ยื่นมา
ยื่นมาข้างหน้า
อย่าบังหน้าตัวเอง
ใช่
แบบนี้เหรอ
ใช่ปะ
นั่นแหละ
โอ้สุดจัดทุกคนเอาไว้คนเดือดคนเดือดไม่ได้ไม่ยังเห็นได้ ไอ้คนเดือดตายมั้ง
เนี่ยตัวนี้
บอกเลยหลาบ
นี่ทุกคนนะ คุณเจนของจริงบอกแก
คนเถื่อนฟุกป้าเมื่อกี้
ที่มัน
ไม่รู้ ดู หล่อมากเลยตอนนี้
แล้ว
<laughs> รอ
แก่เลยต้มยำพี่เจ
ผมว่าจะเอาไปให้
โอเคจัดไปทุกคน
บางอย่างไม่กินอยู่แล้ว
มันเห็นไม่กินอยู่แล้ว
หัวหน้าเจ้าของร้านยิ้มเลยเจอแบบนี้
ยิ้มเลยวะ เฮ้ยเลยเฮ้ย
ได้เบียร์ฟรีแล้ว
เฮ้ยยิ้มเลยเฮ้ยโอเคคลิปนี้ก็เท่านี้พอนะตัวเดียวเราย้ายคลิปเลยทุกคนฉะนั้นคลิปนี้ฝากกดไลค์ วันนี้มึงเห็นได้เห็นช่อนใหญ่แล้ว
ใหญ่จริงแต่ว่า
ใหญ่จริงนะทุกคน เอาพี่เจ ไปคลิปถ่ายรูปดีกว่าทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าก่อนสวัสดีครับ
โอเค